3 2 1มาดิครับ นี่เนี่ยติดพิษ
ทำไมผมติดสโลว์
อ่ะ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ผมคิวเคกับพี่ขวัญ KNcrazy เมนกี้จังเลยว้ายวู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ใครเหม็นขี้ยังไม่ได้ขี้เลย
เดี๋ยว แปรงฟันบ้าง หยอกหยอกหยอก
อืม อืม
โอเคครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาเปิด Lucky Block Video Game นั่นเองนะครับฟูฟูฟู
ว้า
วันนี้ท่านเป็นแบบเกมทหารไงยิงปืนบาซูก้าบูม
ว อ๋อ
ยิงใส่หน้าคีอินปูม
อืม
ขี้แตก
อืมไม่ต้องพูด
หรือว่าเธอตัวใหญ่แบบบาซูก้า
ไม่เขาไม่ใหญ่
<laughs> นี่คนหรือบาซูก้า
เขาตัวจิ๊ดเดียว
เอาอะไรมาพูด <laughs> เธอจิ๊ดเดียวเอาอะไรมาพูด
<chuckles>
โอ๊ยเดี๋ยวเซิร์ฟพังยิงมั่ว
<chuckles>
เธออะไรทำเธอยิงอะไรใส่เรา
ตอนแรกคิดว่าไม่ใช่ระเบิดอ่ะระเบิด
เธอปาของเหรอ
ใช่ระเบิด
แล้วทิ้งยัง มาสู้จริงไม่ได้นะ
ไม่มันไม่ได้บั๊กเออก็ไม่เอามาสู้หรอกก็รู้ว่ามันคือระเบิดก็จะไม่ใช้ไงครับ
โอ๊ย
อ้าวแต่เนี้ยมันโดนเองนะครับผมไม่รู้ชิบหายแล้วดาบหายแน่เลยอ่ะ
กำลังจะเก็บของ
โอ้ยแล้วเมื่อกี้ได้ดาบเพชร enchant ตัว
โอ้ก็ว่าอยู่เหมือนเห็นดาบเพชรใครไม่รู้เราก็ระเบิดก็ตกลง
สวยละ สวยละ
สวยแล้วเฮ้ยสตรอเบอรี่
สตรอเบอแหร่เหมือนโอเคหรอ
วิดีโอเกม OP เชอรี่ใครใช่
โอเคน่ะสตรอเบอแหร่
อุ้ย เธอนั่นแหละ
เฮ้ยอะไรอ่ะ monster เหรอ
ผี อุ้ยนี่อะไรอ่ะคาวาอิ OP Apple
หมี แอปเปิล อุ้ย
คาวาอิ เฮ้ยมีต้องของดีแล้วแหละ
อุ้ยดาบส ตรองอ่ะอะ
อ่ะ
ระเบิดเนี่ยล่ะของดีไหมล่ะ
ตายไหมตายตายเถอะขอร้องอ่ะตาย
ฉันน่ะไม่ตาย
ตายเถอะขอร้องอ่ะเออ
แต่ทหารเธออะตายละ
อุ้ย <laughs> ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารเธอกำลังโดนโดนโดน โดนไหม
ดีตายตายไปทหารอ่ะดีอุ้ย
เฮ้ย
มาถึงทหารไหนทหารในเกม
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยกระตุกอ่ะโอ้ยเก
อ้าวได้ระเบิดอีกแล้ว
ม เปิดได้อะไรเนี่ยทำไมดวงเธอกากอย่างนี้เนี่ย
ไม่ต้องพูด
โอ้โหโคตรกากอ่ะ
ดวงเธอก็ไม่ต่างจากเราหรอกนะเอาจริง
เราแค่อันเดียวครั้งเดียวเราครั้งเดียว
ลา
<laughs> เราครั้งเดียวอย่า วิดีโอเกมเมลอน
ไม่ต้องพูด
เฮ้ยเค้ก
อุ้ย
วิน้ำยาอะไรอ่ะน้ำยาอัมบริ
อุ้ย เคียว damage แบบ
อิน
200ล้านล้านล้านอะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ Resistance V มันบวกค่าอะไรวะ วิไอรอนมา เดี๋ยวผมก็มีแร่นะครับคุณเคน
อืม ผมยังไม่ได้แร่เลยครับ
อ้า ฟ้าผ่า
ผมยังไม่ได้แร่เลยอ่ะ
เออ ฮึบอุ้ยดาบพระแสงเลเซอร์ ว้าว
ดาบพระแสงเลเซอร์ก็มาว่ะ
<laughs> อ้า
เฮ้ย
<laughs> ดาบพระแสงอะโอ้ยกระตุกกระตุกบอกพี่ขวัญระเบิดทิ้งไว้นะเนี่ยจริงๆไม่ว่ากระตุกเพราะอะไรดิจริง
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอะ เฮ้ยไม่โดนอ่ะโทษทีนะ ไม่โดนอ่ะโทษที อะไรอะไรทำอะไร ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
อืม
ไม่โดนอ่ะไม่โดนโทษทีนะ ไม่โดนอ่ะโทษที โอ้ยทำอะไรอ่ะ
หลอยอ้วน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 
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่
เออไม่โดนไม่โดน
ว้าว
โอ้ย น่าจะได้ระเบิดนะเมื่อกี้เนี่ย
มีได้รองเท้ามา เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บกันดีกว่าเดี๋ยวมีคนโกง ตื้อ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 ได้กางเกง pickaxe อุ้ย เบซูเกีย
เบสิ
ไม่ต้องล
เอ้ย
งเสิร์ฟถึงที
ไม่ต้องลงมันมี่ อันนึงอยู่
ก็ยังอยู่ไม่ได้หายไปไหนนี่
โห
อยู่ โอ๊ย
อื ม ถ้ามันหายนะ
แบซูเกีย มันหายก็ไม่รู้ไงไม่เห็น
ต้องพูด
เห็นคลิกนี่
ว้าย
เมื่อวิญญาณล่วงลงมาเลย
เออ คลิกทำไมอ่ะโอ้ ไม่รู้เรื่องเหรอ
อะไรบนอะไรเจ๊
ไม่รู้เรื่องเลย
อุ้ยได้ block of iron มาอันหนึ่ง
ทำอะไร
เพราะว่ามันทะลุเราลงมาเราได้ block of iron เฟียน
โกง
ไม่ได้โกง
โกงถือว่าไม่ได้ดีกว่า
ยังค่าตัวเองอยู่แล้ว
โกง
39,000
โอ้ย
โอ้ย
จะเก็บของไม่ได้เก็บเลยนะเมื่อกี้
โอ้ย
เอามา
อะไรอะเดโพอะไรเอาอยากได้เหรอ
ไม่ใช่แล้วของเขาอะที่ขุดอะที่เธอยิงมาตอนที่เธอยิงเขาอยู่ตรงไหน
ไม่ได้ยิงเขาตีเธอไม่มีอะไรดิ
อ่า
เนี่ยเราให้ยาไปดิให้ ว้าว อ่ะ
โอ้ย
<laughs>
ตายพอดี กำลังอยากตายเลยพอดี
เอ้ยอยากตายเหรอไม่บอกอ่ะไม่ ว้าย
ว้าว วิเตอร์วิเตอร์วิเตอร์อุ้ย
อะไรอะไรบิเทอร์อะไร ไม่มี
ทำไมได้แต่กางเกงอะอยากได้เสื้อ
<laughs> ไม่มีวันอ่ะ ได้เสื้อแล้วอ่ะเอ้ยเสื้อน่ารักเกินดูดิ
มันเป็นเสื้อบล็อกก็อย่าใส่เสื้อเนี้ย
บอกอะไรไม่บอกอะไรเลยแค่บังหน้าตัวเอง
มันบล็อกมันบล็อกมันบล็อก
จะดูเราแบบผู้หญิงใส่เอวลอยดูดิ โชว์พุง
<chuckles> มันบล็อก
บล็อกอะไรไม่เห็นบล็อกอะไรเลย
มันบล็อกหน้าบล็อกตาไม่ใช่หรอ
เออแต่มันแค่บล็อกหน้าบล็อกตาแต่ไม่ได้ทำอะไรปะ
อ๋อ โอเคโอเค
เรายิ่งสู้ถึงยากขึ้นเรามองไม่เห็น ว้าว
อือฮึ เขาเปิดหมดแล้วกล่อง
เหลือ18กล่อง
ไวจุง
อุ้ย อุ้ย diamond ว่ะเนี้ย diamond ของจริงว่ะแต่ได้น้อยชิบหายเลย
อืม
เฮ้ยทำไมโดดไม่ได้อะ อยู่บนนี้โดดไม่ได้ทุกคน อยู่บนบล็อกนั้นนะโอ้ได้มาแค่9เมกอีก1บล็อกก็คือเท่ากับได้2บล็อก ต่ออะไรปวดขี้อ่ะ
ใช่
เฮ้ยเสื้อมาริโอมา เอ๊ะนิ่ง เอ๊ะ <laughs> เสื้อมาริโอ
<chuckles>
อย่าบิดอย่าบิดพลิ้ว
บิดพลิ้วบิดพลิ้ว
เร็วๆเอามาเก๋เร็วมา
อ๋อ อะไรนะ อะไรนะ อะไรนะพูดแล้วมันขึ้น
ไอ้แก่นไอ้แก่น
มันขึ้นอะ
นิสัยแก่น
มันขึ้นไม่ให้หรอก
เอามา กูงนี้
ไม่ให้หรอก
เอามา
ก็ไปเถอะสกกากอะ
เออกากว่ะ
<giggles>
แอปเปิลสีฟ้าคืออะไร มันได้ยาอะไรอีกโกบีทโหมด ได้เจมสีแดง อุ้ยดาวทอง โทวิ่งสตาร์ โอ้โหที่จะตายเลยเหรอ
เอ้ย
เลือดเต็มปะเลือดเต็มปะ
ใช่ โหดเกินเต็มเต็มเต็มเอาอีกรอบดิลองดิ
เลือดเต็มปะ ไหนไหม
ทีพีไปดิ
มาดิ
เอ้า
หยุดเล่น GTA ดิ
มันจะเล่นใครก็ไปเล่นฮัลโหล
เอ้ยอุ้ยอุ้ยเก็บไว้ค่ะเอ็นนี่ว่ามี10กว่าอันน่ะ
เออทีเดียวตาย ดุเกินทีเดียวตายอ่ะ
ไม่ได้อะไรเลยมีไฟขึ้น เออเชอะแรบบิท หรือมีบาซูก้าอีกกระบอกหนึ่งเคเอ็นมาเทสดิ
เหลือกี่กล่องอ่ะเหลือกี่กล่องอ่ะ
เหลือ3ก็2กล่อง
<chuckles>
1กล่องหมดแล้วปลอดภัย
อย่ามาหายิงตรงนี้นะใส่แร่ไปแล้วนะ
พร้อมยังพร้อมจะโชว์ผลงานหรือยังจ๊ะว่าได้มาเท่าไหร่จ๊ะ
เอาไปดูดิ
เธอใส่ชุดอะไรหรือเปล่าเฮ้ยทำไมบินเธอถอดชุดก่อนดีใครให้ใส่ชุดตอนนี้
<chuckles> พอแล้ว <chuckles>
มา ไหนเอ้า27 emerald นะ
อืม
ดูมาดูนี่มาดูนี่น้องมาดูนี่
ก็งั้นแหละ
ดูความแตกต่าง
เอาเหอะเอาเหอะเอาเหอะ ก็รู้อยู่แล้วว่าแพ้
แน่นอนอ่ะมันต้องแพ้อยู่แล้วว่าคนมันแบบเก่งเกิน เก่ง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 เรียบร้อยแล้วชุดเราเรียบร้อยแล้วพี่เอ็นมาพร้อมที่จะสู้หรือยังหรอ
พร้อมแล้วเอาปะล่ะ
อยากงัดหน้าเหรอ
มันไม่มีอะไรเลยอ่ะตอนเนี้ย
เคนแบบว่าอยากช้อนง่าแกงว่าอยากโดนช้อนหน้าแกงปะ
อยากช้อนหน้าเธอได้ไหมอ่ะ
ฝันไปก่อนนะ
อยากโดนช้อนแกงอยากโดนช้อนแกง พร้อมยัง
ทำไมอยากเอาโดนช้อนแกงฟาดหน้า <laughs> เพราะอยากโดนช้อนแกงอ๋อผมแล้ว
อยากโดนช้อนแกงจังเลยงะ
กินกินกินให้หมด อะไรกินได้กิน อู้พร้อมยังพร้อมยัง
กินอยู่กินอยู่กินอยู่
เฮ้ยมันมีบล็อกเข้ามาขึ้นอ่ะ
เออ
โอเค
ใช่มันเป็นเพราะชุดเธอ
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อม
3 2 1มาดิครับนี่เนี่ยติด
ผมติดสโล
อ่ะ
อะไรวะ
เ
กิดอะไรขึ้นหรอเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้พี่กินในนั้นแล้วมันติดสโลอ่ะ
มามามา พร้อมยัง
พร้อม
3 2 1เออ
ว้ายเธออยู่ไหน
ไม่เห็นเหรอมีออร่าแดงๆขึ้นอ่ะ รู้ได้ไหมเธอบินนะ
เฮ้ยเฮ้ยโอเคมันก็บินได้โอเคโอ้ยทำไมมันดังตึ้งอ่ะ เหมือนเธอต้องตายแต่เธอไม่ตาย
ไม่เห็นดังเลยเราไม่ได้ดังนะ
อ๋ออ๋อ
มีคนบึนว่ะ
อ๋อมึนหัว
นี่แหละปลาดาวใส่ปลาดาวใส่ เฮ้ยอ่ะ
วิดาบเขามันวาร์ป
วิ่งไปไหนแล้ววะ
หัวเขาเวียนหัว
วิ่งไปไหนแล้ว
เขาเวียนหัวอยู่ข้างล่าง
พีพีนะ
อยู่ข้างล่างอุ้ย
อ๋อ
เย้
เธอทำอะไร
ว่าทำไมเธอถึงตาย
เธอเป็ดกล่องเหรอ
เขาไม่ใช่มันเป็นดาบเขา
เธอไม่ได้ตีเขานี่
เขาแค่คลิกขวาเธอก็ตาย
อ่ะเราก็เนี่ยเราก็คลิกเหมือนกันเธอตายปะ
ไม่ตายไหนคลิกดิ
คลิกขวาตายมันโกงเกิน
ก็ไม่รู้มันเป็นสถานะดาบอ่ะ
แต่ตอนแรกเธอตายก่อนเราล่ะ
ไม่อันนั้นไม่เอาดิ
ได้ไงอ่ะ
ไม่ทันได้ตั้งตัว
เอางั้นตีธรรมดามาตีธรรมดาห้ามกู ห้ามคลิกขวาเอ้ยเราจะคลิกทำพอกันเลยล่ะ
<laughs> มา
แป๊บนึงกินก่อน
กินเก่ง
มาตีธรรมดานะ3 2 1มา โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิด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 
ดาบใครอ่ะเพราะดาบใครอ่ะโอ้ยดาบสลับด้วย
เอ้ยดาบเราอะระเบิดอะแน่เลย
ดาบเธอหรือเปล่าวะหรือว่าดาบเราวะ
เธออย่าตีรัวดิตีครั้งเดียวพอ ตีรัวมัน
ไหนอะเธออยู่ไหน
กระตุก
ปัง ปัง
อ๋อ
ดาบเขาดาบเราหรือดาบเธอ
ดาบเรา เนี่ย เราตีแหละ
ดาบเธอแม่งสลับด้วย เวน
<laughs> เออเลยอ่ะเอ้ยดาบเธอก็สลับนี่ทำพูด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดาบหาย
โอ้ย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 
ดาบมันสลับหาย โอ๊ย
<laughs>
โอ๊ย โอ๊ย
เมื่อไหร่จะตายอ่ะ
เอา
เอ๊ะเนี่ยตีรัวบอกว่าอย่าตีรัว
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะ ตีสองทีเอง
เหม่ไม่สองทีนะ โอ้เธอขี้ขวาเราเธอโกงเหรอ
<chuckles>
เธอโกงทุกคน
<laughs> โอเคต้องตายเดี๋ยวนี้
ไม่ตายวะ <laughs> นอกจากไม่ตายวะหัวใจไม่มีแต่ไม่ตาย
เดี๋ยวก็ตาย โอเคต้องตายเดี๋ยวนี้ โอเคต้องตายเดี๋ยวนี้
หัวใจไม่มีแต่ไม่ตาย
โอเคต้องตายเดี๋ยวนี้
โอ้ยหน้าสั่นแล้วโอ้ยบักแล้ว
เฮ้ยไม่ตายจริงว่ะ โอเคต้องตายเดี๋ยวนี้ลงมาข้างล่างอีหนู
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็วันจะเป็นอดีพี่ขวัญแพ้พี่ตั้งแต่รอบแรกเลยทุกคน
<chuckles>
มันมาใช้ขี้ขวาขี้โกงดูเอ้ย
เออ เออ เออ
น้องก็ตัดสินเองนะใครชนะนะครับผมแต่นะเพจนับโชว์เนี่ยพี่ชนะขาดลอยนะครับแต่ตอนนี้แบบน้องๆน่าจะมึนตากันชิบหายแล้วนะครับผมเพราะพี่ขวัญเป็นคนทำนะครับทุกคนโอเคยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม <chuckles>
subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย